ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมา <coughs> ส้มมาดูนะครับมีท่านผู้ชม ถามเข้ามานะครับ การตั้งฐาน รถไถนะครับ ไถแล้วเป๋นะครับ นี่ก็วันนี้ก็ ผมจะมา ให้ดูนะครับ อันนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า อันนี้เท่าที่ผมทำมาเนี้ยนะครับที่ผมใช้มาอยู่เนี้ยนะครับสำหรับตัวเนี้ยนะครับ ก็ผมก็เพิ่งมาซื้อใหม่มาเหมือนกันนะครับซื้อมาซื้อมา ยังไม่นานนะครับผมก็ซื้อมาในเข้าในปีที่สามปีนี้เองนะครับก็เป็นรถเก่าก็จริงผมไปซื้อรถเก่าเข้ามานะครับ ก็ เนื่องจากผมก็มาพยายามมาดูมาแก้ไขเอานะครับ ก็ ว่าตรงไหนมันจะขัดจะข้องหรือมันจะเป็นยังไงนะครับก็มาดูมาดูตรงนี้นะครับ มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับการตั้งฐานฐานหายแล้วเป๋นะครับ ก็ผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับบางคนก็เล่นมาเป็น สามสี่สิบ ปีแล้วก็มีนะครับก็คงไม่ว่ากันอันนี้อันนี้ผมก็ จะเอาประสบการณ์ที่ผมได้ใช้ตัวนี้มานี่แค่นี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าการรถไถเนี่ยผมก็รู้มาผมก็ เห็นรถไถมาเนี้ยนะครับ ก็ย้อนไปสี่ห้าสิบปีหลังเนี้ยนะครับก็ยังที่ไม่มีของคูโบต้าเนี่ยนะครับก็ผมก็เห็นมี รถไถฟอร์ด แม็กซี่นะครับสมัยก่อนแล้วก็ อะไรเว้ยลืมไปละสีเขียวๆอะ จอห์นเดียเออจอห์นเดียจอห์นเดียนะครับก็ซึ่งมีซึ่งมีอยู่สามอย่างเนี้ยนะครับผมก็ เมื่อก่อนผมก็รู้มาแล้วนะครับก็รถไถที่ใหญ่ที่สุดเนี้ยนะครับก็คือฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดหกคันหกร้อยหรือหกคันหกร้อยสิบเนี้ยนะครับถือว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับผมก็จะมาทำเป็นวิดีโอเลยนะครับผมก็ไม่ ไม่ตอบเป็นคำถามไปอย่างนั้นนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ให้มาดูของจริงๆกันเลยนะครับ แต่ปกติผมก็ไม่ว่างนะครับแต่บังเอิญเมื่อวานผมก็ไปอุบัติเหตุหน่อยนะครับก็โดนเจ็บมาหน้าอกข้างขวานะครับ ก็ว่าจะไปคาดที่เตรียมที่อยู่นะครับ วันนี้นะครับก็บังเอิญไปเจ็บหน้าอกข้างขวาก็เลยไม่ไปนะครับก็ มาทำอะไรเท่าที่ทำได้อยู่นี่ก่อนนะครับก็เลยถือโอกาสนี้มาทำ วิดีโอนี้นะครับก็ผมก็ได้ตอบคำถามไปได้ได้ตอบไปแล้วว่าผมจะทำ วิดีโอให้ดูนะครับก็ซึ่งมันจะเห็น เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับดีกว่าไปตอบคำถามนะครับถ้าไปตอบคำถามเนี่ยมันไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับบางทีก็อาจจะนึกไม่ออกนะครับ ครับทีเนี้ยผมก็จะขอเข้าเรื่องเลยนะครับ การที่ไหเป๋เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับ มันมีกรณี หนึ่งนะครับ ต่อให้รถไถใหญ่ขนาดไหนก็ช่างยังไงก็เป๋นะครับ เท่าเท่าเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมดูมาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเห็นรถไถมาเนี่ยตั้ง เมื่อก่อนนี้ผมก็ไปอยู่กับรถไถมาก็ไปอยู่เมื่อประมาณสักสี่สิบปีสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะครับแต่ผมก็มาทิ้งช่วงมาเมื่อสัก สามสิบปีเนี้ยนะครับหรือสามสิบปีต้นๆเนี่ยผมเพิ่งไม่ไม่ไม่ได้จับไม่ได้ขับของใครเลยนะครับเนื่องจากของตัวเองไม่มีแล้วผมก็ ไม่เอาอะไรของใครเลยไม่แต่ไม่ต้องของคนอื่นเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ในกรณีไหเป๋นะครับ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่ไหเป๋อาจจะย้ำหน่อยนะครับ ไหเป๋เนี่ยต่อให้ใหญ่ขนาดไหนนะครับหกพันหกร้อย หรือหกพันหกร้อยหกสิบ หกพันหกร้อยสิบเนี่ยฟอร์ดเนี่ยถือว่าใหญ่สุดนะครับ มันอยู่ที่ดินด้วยนะครับท่านที่ท่านต้องสังเกตนะครับ ดูที่ดินด้วยถ้าดินแข็งดินเหนียวเนี่ยยังไง ก็เป๋นะครับยังไงก็เป๋ ต่อให้ให้ยังไงมันอยู่ที่ดินด้วยนะครับผมผมบอกได้เลยอันนี้ประสบการณ์ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเพราะที่ผมเห็นมานะครับ มันอยู่ที่ดินด้วย มันไม่ใช่อยู่แต่ที่รถนะครับ ถ้าดินแน่นดินแน่นดินแข็งเนี้ยต่อยังไงก็เป๋นะครับ สาเหตุที่มันเป๋เป๋เพราะอะไร สาเหตุที่เป๋นี่คือเพราะตัวนี้นะครับอันนี้บ้านผมเขาเรียกว่าลูกเวทนะครับบางคนก็ว่าขี้เมา คือลูกเวทเนี้ยดินมันแข็งมันปักลงลงดินไม่ได้นะครับมันปักลงดินไม่ได้ ในเมื่อปักลงดินไม่ได้มันก็ต้องเป๋นะครับวันนี้ อันนี้คือเหตุผลสำคัญนะครับคือเหตุผลสำคัญ ถึงว่าอย่างไงก็ไหเป๋เนี่ยถ้าผมบอกได้เลยว่าถ้าดินแข็งอย่างไงก็เป๋นะครับอย่างไงก็เป๋ ถึงแม้จะตั้งฐานอย่างไงก็เป๋นะครับถ้าดินแข็งมันต้องอยู่ที่ดินด้วยมันไม่ใช่อยู่ที่รถไม่ใช่อยู่ที่ฐานนะครับ อันนี้ผมผมก็จะมาพูดจะมาบอกให้ฟังนะครับ ถ้าในเมื่อถ้าดินอ่อนก็แล้วดินแข็งก็แล้วเป๋นะครับ สำหรับรถไถ เค อาร์ ที เนี่ยตัวเนี้ยนะครับก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามาก็คือว่ารถไถของ เค อาร์ ที หนึ่งอันดับแรกนะครับ ท่านให้ดูลูกเวทตัวนี้นะครับ ลูกเวทตัวนี้มันตั้งตรงไหมนะครับ อย่าให้เฉียงซ้ายเฉียงขวานะครับอย่าให้เฉียงซ้ายเฉียงขวาดูมือผมนี่ อย่าให้เฉียงซ้ายเฉียงขวาอย่างนี้นะครับ ท่านต้องดูพยายามให้ตรง นะครับต้องดูพยายามให้ตรง ตัวเนี้ยซึ่งมันมีตัวปรับอยู่นี่นะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวโค้ดอยู่นะครับนี่คลายน็อตนี้ออกนะครับเราต้องปรับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างต้องให้ลูกเวทตัวเนี้ยอยู่ในร่องไถนะครับไม่ใช่ว่าขยับเข้ามาอยู่ ไม่ใช่ว่าขยับเข้ามาชิดอยู่นี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยให้ให้ให้ดูมือผมนะครับ ไม่ใช่ว่าตรงเนี้ย แล้วให้ดูตรงเนี้ยนะครับบางทีถ้าตัวเนี้ย มันขยับได้นะครับไปเกาะไปกล่องอะไรเข้าแน่ๆนะมันขยับมาทีละหน่อยละหน่อยอาจจะมาชิดอยู่เนี้ยแล้วลูกเวทจะไม่ไม่ลงอยู่ร่องเนี้ย นะครับเนี่ยกรณีที่ทำให้เป๋ได้อีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้ กรณีหนึ่งท่านต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับดูตัวนี้ นะครับแล้วก็ตั้งลูกเวทนี้ให้ตรงพยายามให้ตรงนะครับอย่าให้เป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับดูให้ตรง ตัวนี้นะครับ ถ้าตั้งก็นี่นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับก็น่าจะเป็นมือใหม่นะครับถ้าเป็นมือเก่านี่ก็คงจะรู้ละนะครับก็คงจะรู้นะครับ นี่ผมก็มาใช้ตัวนี้ก็แค่สองปี สองปีเองผมก็มาศึกษามาอะไรจากตัวเองทั้งนั้นมาดูมาอะไรแก้ไขตัวเองทั้งนั้นนะครับ ครับอันนี้คือคือการคือการตั้งลูกเวทนะครับคือการตั้งลูกเวท บ้านผมเรียกลูกเวทนะครับทางอีสานนี่บางคนเขาก็เรียกว่าไอ้ขี้เมาขี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้มันมีตัวนี้อีกตัวนึงนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือการตั้งฐานนะครับนี่เขาจะมีรูให้รูอยู่นี่นะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่ฐานเนี้ยนะครับ เขามีรูให้รูอยู่นี่นะครับ ท่านขยับรูนี้หานะครับนี่นะครับมันจะมีอยู่สี่รูเนี่ยนะครับ ให้ท่านขยับรูนี้หา นะครับ แล้วก็ให้ไปลองถ่ายดูนะครับ ถ้าลองไปถ่ายดูถ้าขยับเข้ามาลึกอย่างเงี้ยนะครับถ้าถ้าถ้าขยับเข้ามาอยู่รูนี้รูเนี้ยนะครับ สองรูต้นๆเนี้ยนะครับถ้าไถแล้ว ในร่องไถขี้ไถจะไม่กบนะครับมันจะเป็นเป็นขึ้นเป็นร่องอยู่เลยนะครับแต่ปกติถ้าผมไถผมก็จะใส่นี่ละรูสามนะครับบางทีก็ใส่รูสี่บางทีก็ใส่นี่นะครับแต่แต่ผมจะไม่ไม่ค่อยใส่รูนี้ แต่ถ้าใส่รูเนี้ยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันหายเข้าดีหน่อยแต่ว่าที่หายจะไม่กบกันมันเป็นคลื่นนะครับมันเป็นคลื่นนี้ให้ให้ดูนี่ด้วยนะครับให้ดูตัวนี้ด้วยนะอันนี้ก็คือตัวปรับผานนะครับอันนี้ก็คือตัวปรับผานนะครับ อันนี้ คือตัวการปรับกันลูกเวทเนี่ย คือการเป๋นะครับ ต้องต้องเข้าใจนะครับตัวนี้ การเป๋นะครับลูกปืนอาจจะแตกแล้วนะรวมแล้วผมก็ยังไม่ได้นั่นเลย นะอันนี้ตัวการเป๋ตัวนี้คือตัวปรับผานนะครับ ปรับผานจะให้ไปซ้ายไปขวานะครับจะให้ไปซ้ายไปขวา นะครับก็ก็ก็คงเข้าใจแล้วนะคงคงคงเข้าใจแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ การปรับผานนะครับ แต่ที่สำคัญผมบอกไว้ก่อนว่ามันอยู่ที่ดินด้วยมันไม่ใช่อยู่ที่หานไม่ใช่อยู่ที่ไห ก็เหมือนผมพูดไปข้างต้นแล้วนะครับเหมือนผมพูดไปข้างต้นแล้ว ต่อให้ดินแข็งดินเหนียวเนี่ย ลูกเวทไม่ฝังดินเนี่ยยังไงก็เป๋นะครับ ยังไงก็เป๋ต่อให้ใหญ่ยังไงขนาดไหนก็ต้องเป๋นะครับอัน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 นี้ อันนี้เท่าที่ผมรู้ผมมีข้อมูลนะครับผิดถูกก็คงไม่ว่ากันนะครับสำหรับคนที่เล่นเล่นรถไถมาสี่ห้าสิบปีเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่ว่ากันอันนี้คือข้อมูลผมผมก็ อยู่กับรถไถมาก็ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยตั้งแต่สิบห้าสิบหกมาเลยนะครับแล้วผมก็มาทิ้งช่วงอยู่พักนึงเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไปอยู่กับฟอร์ดนะครับ ครับแล้วทีนี้ก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ในเมื่อมีหานอยู่สามลูกเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะให้ดูเลยสามลูก อันนี้อันนี้เป็นสี่ลูกนะครับเนี่ยผมให้ดู มีอยู่สามลูกอยากจะใส่สี่ลูกนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไงระหว่างสามลูกกับสี่ลูกนะครับ ข้อดีของสามลูกเนี้ยนะครับ มันจะหายลึก นะครับมันจะหายลึกกว่าสี่ลูกนะครับ เนื่องจากเขาไม่ต้านดินนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองไปดูนะครับรถไถใหญ่ทำไมเขามีหานสามหานสี่ นะครับหานสามหานสี่ หานสามหานสี่เขาเรียกว่าหานบุกเบิกนะครับสำหรับไปเล่นที่พวกปลูกมันสำปะหลังนะครับ เขาต้องการให้ลึกนะครับต้องให้หัวมันเดินได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเล่นหานสามหานสี่ลงนะครับแล้วก็ไปเอาหานซอย หานหกหานเจ็ดลงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมพูดให้ฟังชัดๆให้เห็นภาพเลยนะครับ แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับถ้าใส่สี่ลูกเนี้ยมันจะไม่เข้าดีเหมือนสามลูกนะครับการไถนะครับเพราะมันจะไปต้านดินกันอยู่นะครับ มันจะไปต้านดินกันอยู่ แต่ข้อดีคือ เราไถขี้ไถมันจะน้อยลง ในเมื่อช่วงใบหานเนี้ยมันถี่เข้ามานะครับมันถี่เข้ามานะครับ เนี่ยมันถี่เข้ามา ขี้ไถมันจะไม่ค่อย ใหญ่นะครับขี้ไถมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับในกรณีถ้าใครทำผักเหมือนผมเนี้ยนะครับถ้าใส่สี่ผานเนี้ยมันจะดีกว่านะครับ แต่ก็พยายามไถหลายหลายรอบเอานะครับก็วันนั้นถ้าใครจะทำนาอย่างเดียวเนี้ยผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับ ไอ้สี่ใบเนี้ยนะครับ ใส่สี่ลูกเนี้ยหรือสี่ใบเนี้ยนะครับ ก็การใส่ก็ ก็ ให้ท่านเอาตัวเสริมเนี้ยนะครับตัวเสริมเนี้ยอย่าเอาไว้ท้ายนะครับให้เอาไว้หน้าหรือไว้หลังนะครับนี่ นี่นี่นี่นะครับอันนี้ตัวที่เสริมเข้ามานะครับเนี่ย นี่เอาไว้ข้างหน้า ทำไมถึงเอาไว้ข้างหน้าเพราะข้างหน้าเนี้ย มันที่จะเปอร์เซ็นต์เข้าดินน้อยเพราะอย่างไงเราต้องปรับเข้าดินน้อยอยู่แล้วการเจอตอเจอหินเจออะไรเนี่ยนะครับ ใบหน้าเขาจะไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะครับ อย่าอย่าอย่าเอาไว้ ใบข้างหลังนะครับไม่งั้นก็ให้ท่านเอาไว้ใบที่สองนะครับเอาไว้ใบที่สองนี่นะครับ เนื่องจากตัวเสริมตัวเนี้ยนะครับที่แขนเขาเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นของแค่รถไถนาความแข็งแรงเขาไม่มีนะครับนี่ ความแข็งแรงเขาไม่มีนะครับ อันเนี้ยผมผมผมคงไม่มีใครพูดละเอียดเหมือน เหมือนผมนะครับในเมื่อทุกอย่างทุกวิดีโอเนี่ยนะครับ การตั้งตั้งยังไงนะครับ ท่านก็วัดช่วงเอานะครับวัดช่วงเอาแต่ท่านอย่ามา ตั้งไว้ไว้หลังสุดนะครับรถมันจะหนักเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับตัวหลังเนี่ยท่านอย่ามาเอามาอย่าเอามาตั้งสุดเลยนะครับถ้าตั้งสุดเนี่ยรถมันจะหนักนะครับ ถ้ายิ่งไม่มีรถตัวถ่วงหน้าเหมือนผมเนี้ยนะครับ ไม่ไม่ไม่มีลูกเหล็กขวางหน้าเนี้ยนะครับ การไถเนี้ยนะครับพอหลังเข้าหนักปั๊บ ล้อหน้าเขาจะยกนะครับ กรณีไถซ้อนปีนขึ้นขี้ไถหน่อยเดียวล้อหน้าเขาจะยก เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อย่าเอามาไว้ข้างหลังสุดนะครับอย่าหลังสุดนะครับ ตัวเนี้ยนะครับผมให้ดูเลยนะครับให้ให้ ให้ห่างจากข้อตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก็น่าจะประมาณแค่ห้าเซนเองนะครับกับตัวประกับเนี้ยประกับตัวประกับเนี้ยกับตัวเนี้ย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 ให้ให้ดูผมนี่นะครับถ้าอยากจะเสริมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ ก็วัดช่วงออกมานะครับ ตัวนี้มันก็จะตกอยู่นี่เลยนะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้ละระระระยะช่วงเนี้ยมันกี่เซนก็ไม่รู้นะครับมันก็น่าจะประมาณสัก มันก็น่าจะประมาณสักสามสิบเซนนะครับเฉพาะประกับตัวประกับนี่นะเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย ตัวประกับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็น่าจะประมาณสัก สามสิบเซนก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเนี่ย แล้วก็วัดระยะให้มันเท่ากันนะครับวัดระยะให้มันเท่ากัน ต้องวัดระยะให้มันเท่ากันนะครับ นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับผมต้องเน้นนะครับอย่าเอาอย่าเอามาไว้หลังสุดอย่างนี้นะครับอย่าอย่าอย่าเอามาชิดนี้เลยนะครับนี่อย่าเอามาชิดนี้นะครับกรกรณีสาม สามลูกหรือสี่ลูกก็ช่างนะครับอย่ามาใส่จนถึงขนาดนี้นะครับทำให้รถหนักนะครับรถหนักแล้ว รถเรายิ่งเป็นรถเล็กนะครับสำหรับ เค อาร์ ที เนี่ยรถเล็กนะครับซึ่งแรงเขาน้อยอยู่นะครับก็แค่สิบสี่แรงเองนะครับ ก็เหมือนวางวิดีโอผมได้พูดไปแล้วบางคนนี่เขาเอาไป ทำเทือกหนาไปรูปเทือกเนี้ย เล่นร้อยห้าสิบห้าแล้วสิบห้าแรงครึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะมา ให้ท่านผู้ชมได้ได้รู้ได้ชมนะครับ ที่ใครเล่นรถเล็กเนี้ยนะครับก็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 ไม่ควรพลาดนะครับก็ควรศึกษาไว้ก็ดีนะครับรู้ไว้ใส่ว่าใส่บาแดกหามนะครับ ดีกว่าไม่รู้นะครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับเราดูไว้รู้ไว้นะครับ มันก็เป็นการกรณีศึกษานะครับ อันนี้ก็คงเข้าใจละนะครับก็คงเข้าใจละนะครับ การปรับผานให้ขึ้นให้ลงลูกหน้าลูกหลังนี่ก็คือตัวนี้ด้วยนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คงจะไม่พูดถึงละนะครับก็คงจะ พยายาม ก็ดูนะครับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามศึกษานะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คงเข้าใจละนะครับก็คงเข้าใจละ นะครับผมก็ว่าโดยละเอียดละนะครับก็ ไม่อยากจะอธิบายให้มากยิ่งกว่านี้ละนะครับยิ่ง มันก็จะเป็นยาวไปนะครับก็ให้ศึกษาก็ ให้ลองสับปรับเปลี่ยนดูนะครับก็อย่าลืมนะครับการที่ไห่เป๋มันไม่ใช่อยู่แต่แค่ ลูกเวทมันอยู่ที่ตัวหน้านี่ด้วยนะครับตัวตัวปรับผานนี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ก็ก็คงเข้าใจละนะครับคงเข้าใจละ สำหรับวิดีโอนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ